ปลานี้ไม่มีเกล็ดนะคะแฟนเข้าไปใส่ดาง มันไม่มีทุกสถานที่นะมันมีเป็นบางที่ พ่อบ้านจะทำให้กินตอนเที่ยงค่ะ มีแกะก้างกับไม่แกะก้างค่ะแฟนทำเสร็จแล้ว กำลังหาข้าวให้ปลากิน ปลาที่ทำเมื่อวานนี้ค่ะ2ตัวก็เอามา อบใส่นมมี แครอท แล้วก็มี ไอ้ยีสต์ ใส่ข้างบน มันจะได้เหนียวมีไข่ด้วยค่ะ หูมองไอเอกแบบอ่ะ มีไข่4ใบค่ะแล้วตีใส่กัน ตีรวมกันแล้วก็เอามาใส่กับปลาด้านบน ฮอเวียดเตรียมมาเยอะนกโซ อ๋อ